สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สารพันข่าวสารทุกทิศทั่วไทย
หาดูที่ไหนไม่ได้มาดูที่นี่ Thailand Only ที่นี่ที่เดียวค่ะ
Thailand Only ที่นี่ที่เดียวครับได้เวลามาผ่อนคลายกับเรื่องราวข่าวสารรอบตัว
ค่ะ
กันเช่นเคยนะครับ ข่าวสารไม่ได้มีแต่เรื่องเครียดๆเท่านั้น
หลังจากที่ต้องบอกว่าเราห่างหายกันไปหลายวันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์เหตุบ้านการเมืองมัน
ครับ ไหนบอกจะไม่ติ่งไง
ต้องติดตามไง เกริ่นนิดนึงไงว่าเราไม่ได้หายไปไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมตกใจคิดว่าไม่มีรายการเราแล้ว
คิดว่าเขาไม่เอาจริงใช่ไหม
ไม่ใช่ก็เกริ่นนิดนึงนะคะให้คุณผู้ชมบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเราไปติดตามไงกับสถานการณ์บ้านเมืองแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยกลับมาติดตามเราได้แล้วผ่อนคลายความตึงเครียดต่างๆนานาไง
ครับ เราไปติดตามแล้วกลับมาติดตามเราได้แล้วนะ
วันนี้ งงๆแล้วเนี่ยเริ่มงงๆกับซูนี่ละ
<laughs> นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันด้วยเรื่องที่หลายคนน่าจะหายงงได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่ามันสร้างความฮือฮามากนะครับ
ค่ะ
ที่จังหวัดลพบุรีนั่นเองนะครับเขาบอกว่ามีการขุดค้นพบเจ้าซากกระทิง
คือที่ตายอยู่20 กว่าตัวตอนนี้เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เอา
กระทิงที่ว่านี้นะครับเขาบอกมีอายุกว่า 3,000 ปี
อ๋อตกใจคิดว่าไปขุดพบซากกระทิงที่เพิ่งล้มตายไป
อันนั้นไม่ต้องขุด
อันนั้นก็คือฮาเหมือนกันเหรอ
นั่นก็คือแต่ว่าที่ว่านี้นะครับคือซากกระทิงอายุกว่า 3,000 ปีนะครับถือว่าเป็นซากที่สมบูรณ์ที่สุดในเอเชียเลยก็ว่าได้นะครับเจอกัน้ที่ลพบุรีนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจนี้นะครับเจ้าซากกระทิงอายุกว่า
ค่ะ โอ
3,000 ปีนะครับถูกค้นพบที่แหล่งโบราณคดีนะครับบ้านโป่งมะนาวนะครับตำบลห้วยขุนรามอำเภอพัฒนานิคมนะครับจังหวัดลพบุรีนะครับซึ่งเป็นซากกระทิงที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งเดียวในประเทศไทยและในเอเชียนี่ไง
ค่ะ ไหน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  นี่
ไม่ใช่นะเมื่อกี้ฝาเครื่องดื่ม
ไม่ใช่
<laughs> อันนี้ใช่
อันนี้จริงๆค่ะนี
อันนี้นะก็บอกว่าสมบูรณ์ที่สุดทั้งในประเทศไทยและก็ในเอเชียด้วยนะครับโดยนักศึกษาปริญญาโทและปริญญาเอกสาขาโบราณคดีนะครับได้ทำการขุดค้นเพื่อศึกษาความเป็นอยู่และโครงกระดูกนะครับที่เป็นหลุมฝังศพของมนุษย์โบราณนอกจากนี้แล้วนะครับยังพบโครงกระดูกของมนุษย์โบราณอีกเป็นจำนวนมากนะครับตลอดจนเครื่องสังคโลกต่างๆมากมายนะครับจากการขุดพบในครั้งนี้ทางสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับก็ได้ทรงเสด็จมาทอดพระเนตรและรับสั่งนะครับให้ดูแลรักษาไว้เป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าของเยาวชนคนรุ่นหลังต่อไปอีกด้วยครับ
่ ค่ะ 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 โอ้นี่แบบนี้ต้องช่วยกันเก็บรักษาเอาไว้นะเอาธูปเอาเทียนเอาแป้งไปโรย
ครับ ไม่
ไม่ได้เอาไม่ได้
ขอโชคขอลาภไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
อันนี้เป็นการศึกษาทางวิทยาศาสตร์
อันนี้ ป้องกันสถานที่เอาไว้เลยห้ามเข้าไปสัมผัสเด็ดขาดนะคะเพราะเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรนะสึกหรอเข้าไปไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับ นี่เขาขุดค้นพบซากกระทิงนะไม่ใช่ค้นพบอะไร ต้นสักต้น
ก็เห็นโบราณเหมือนกัน
อะไรอย่างนั้น
โบราณเหมือนกันมันก็น่าจะคือกันนะ
เออเอา
ช่วงนี้นะคะพักจากเรื่องของโบราณมาดูเรื่องของใหญ่ๆแปลกๆกันบ้างนะคะ
ครับ นี่คุณมาทีไรนี่ต้องใหญ่ๆแปลกๆใหญ่แน่
อาจจะไม่แปลกเท่าไหร่แต่ว่านี้ใหญ่ไง ใหญ่ที่สุดในพื้นที่ของภาคเหนือเลยด้วยนะคะคุณผู้ชมเป็นประเพณีงานบุญบั้งไฟนะคะเขามีการจัดขึ้นค่ะชิงถ้วยพระราชทานนะคะที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่
ครับ
17 จังหวัดภาคเหนือไปจัดกันอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ครับ
ขบวนเนี่ยก็บอกว่าสวยงามมากมีขบวนแห่ 15 ขบวนเลยทีเดียว
อือหือ
อยากให้คุณผู้ชมไปดูกันนะคะเป็นงานประเพณีบุญบั้งไฟนะคะชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามยังค่ะ
ครับ โอ้สุดยอดใหญ่มาก เอาเหรอยัง
มาเบรกเขาซะงั้น
นี่นะ
นี่แหละค่ะเป็นบั้งไฟที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่ภาคเหนือนะคะ
โอ้โห ครับ
ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะไปจัดขึ้นอยู่ที่เทศบาลตำบลพุเตยอำเภอวิเชียรบุรีค่ะถือว่าใหญ่สุดใน 17 จังหวัดภาคเหนือเลยเพราะว่าปกติแล้ว
โอ้โห เขามีชื่อไหมมีชื่อไหม
นี่แหละเขาเรียกอยู่นี่ไงบุญบั้งไฟ
ไม่ไอ้บั้งไฟใหญ่ๆเนี่ยเขามีแบบว่าชื่อเรียกเฉพาะไหม
จริงๆแล้วเขาส่วนใหญ่เขาจะจัดภาคอีสานเขาจะมีหลายขนาดบั้งไฟล้านบั้งไฟตะไล หมื่นแสนล้าน2 ล้าน3 ล้านไปแล้วเดี๋ยวนี้
บั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสนบั้งไฟล้าน
ใช่ขึ้นอยู่กับแรงดินปืนที่อยู่ด้านในนะคะแล้วก็
อืมนี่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 ขึ้นฟ้าแล้วนี่
อันนี้ บั้งไฟตะไลเนี่ยวิธีการขึ้นคือมันจะหมุนไม่เหมือนบั้งไฟทั่วไปถ้าการจุดบั้งไฟทั่วไปจุดปุ๊บเนี่ยอย่างนี้อันนี้บั้งไฟทั่วไป
อืม พุ่งเลย อ่า
ขึ้นปุ๊บก็จะขึ้นไปเลยเห็นไหม
แนวดิ่งแนวตั้งแบบนี้
ใช่ค่ะแนวตั้งแนวนอนแต่ว่าถ้าเป็นบั้งไฟตะไลเนี่ยนะคะเวลาขึ้นมันจะหมุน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 เหมือนที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยแหละค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งคุณผู้ชมที่ไปเที่ยวนะคะเขาบอกว่าตื่นตาตื่นใจกับจรวดท่อ PVC บั้งไฟแสนแล้วก็บั้งไฟล้านนะคะ
ครับ
การจัดงานครั้งนี้ก็เป็นการส่งเสริมภูมิปัญญาไทยเสริมสร้างความรักแล้วก็ความสามัคคีให้กับประชาชนนะคะเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีให้คงอยู่สืบไปด้วยแล้วก็จริงๆแล้วบุญบั้งไฟเนี่ยเป็นของอีสานเนี่ยหมุนๆอย่างนี้เขาเรียกว่า
ครับ ครับ จริงๆถ้าเราเห็นเนี่ยงานบุญบั้งไฟมาเมื่อไหร่เนี่ยก็คือเขาเป็นประเพณีขอฝนใช่ไหม
เริ่มเข้าสู่หน้าฝนแล้วนั่นเองนะคะจริงๆแล้วก็คืออย่างที่บอกก็คือขอเขาทำเป็นการทำพิธีขอเทพเจ้าผู้เป็นใหญ่ในสวงสวรรค์ค่ะก็เลยใช้กุศโลบายนี่แหละโดยการสร้างบั้งไฟเพื่อจุดไปบนท้องฟ้าบอกว่าถึงเวลาจุดแล้วนะ
อ่า นะครับ เรียก ไปเรียกท่านว่างั้น
พอจุดปุ๊บก็บอกท่านว่านี่แหละเวลานี้แหละคนเราเนี่ยมนุษย์เนี่ยต้องการฝนแล้วอยากให้ท่านเนี่ยดลบันดาลให้ฝนตกลงมาเรียกว่าเข้าสู่ฤดูแห่งการทำนาทำการเกษตรแล้วนั่นเอง
อืม เอาเยอะไหม
ก็ต้องแล้วแต่ถ้าเกิดว่าจุดลูกใหญ่ๆอาจจะต้องการน้ำเยอะนิดนึงไง
อ๋อ
แต่ถ้าจุดน้อยก็ต้องการน้ำน้อยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็เป็นบั้งไฟธรรมดานะคะจุดเข้าไปแนวตรง
เอามาพอแค่แบบว่าทำการเกษตรได้งอกงามพอเนาะ
อันนั้นก็เดี๋ยวกระซิบไปจุดไปแล้วก็กระซิบไปติดป้ายขอไปด้วย
เออ เขียนปริมาตรไว้นะ
อันนี้บั้งไฟ
ปริมาณน้ำฝนที่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ใช่ค่ะจริงๆอยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพบั้งไฟตะไลจะมีความสวยงามมากเพราะว่า
อันนี้บั้งไฟธรรมดา
ใช่ขึ้นตรงๆค่ะส่วนบั้งไฟตะไลเนี่ยจะหมุน
อืม
หมุนขึ้นไป
แต่อันนั้นเขาว่าเวลาที่มันเกิดระเบิดนี่อันตราย
จุดแล้วต้องรีบวิ่งออกมา
ใช่ไหม
<laughs> เคยไปทำรายงานเหมือนกันที่กาฬสินธุ์
อืม
สาวผู้ไทยเนี่ยจำได้เลย ปีนี้ก็เกิดอุบัติเหตุมาเหมือนกันเลยโชคดีไม่มีผู้บาดเจ็บอันนี้ก็ยังตรงอยู่พี่เจี๊ยบ
นี่นะ นี่ก็ยังตรงนะ
ยังตรงอยู่นะคะอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวถ้ามีรอบหน้าเดี๋ยวเก็บมาฝากอีกภาพสวยๆนะคะเรื่องของประเพณีบุญบั้งไฟค่ะ
ครับ
อ่ะ
นะครับยังอยู่กับภาคเหนือนะครับเขาบอกว่ามีกิจกรรมประเพณีที่เกี่ยวกับความเชื่อ
ค่ะ อืม
มากมายนะครับวันนี้จะพาไปดูอีกหนึ่งประเพณีนะครับที่สืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนานนะครับนั่นก็คือประเพณีฟ้อนผีมดผีเมงนะครับในสายตระกูลของชาวล้านนานั่นเอง
ผีคือพอคำว่าผีเริ่มกลัว
ฮะ ผีนี่อาจจะเป็นเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ๋อคือ
เป็น
คำนี้ปุ๊บนี่เริ่มแบบว่าเออพี่
เออ
ต้องกลับบ้านมืดๆนะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องรู้กันนะครับที่ทำขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อบวงสรวงบูชาผีบรรพบุรุษ
ค่ะ
นะครับ
อ๋อนี่ต้องให้คุ้มครองแน่
ใช่ครับจะเป็นยังไงนะครับน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามได้จากรายงานที่ว่านี้ครับ
ๆค่ะ
ลีลาท่าทางการร่ายรำที่เห็นอยู่นี้ ถือเป็นวิถีแห่งความเชื่อที่เรียกว่า การฟ้อนผีมดผีเมง ที่ชาวบ้านตำบลม่วงคำอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ และในสายตระกูลของชาวล้านนา ได้สืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนาน สันนิษฐานว่าประเพณีฟ้อนผีมดผีเมงนี้ เป็นการฟ้อนผีของกลุ่มชาวมอญที่ทำขึ้นเพื่อบวงสรวงบูชาผีบรรพบุรุษ แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีของลูกหลานจากรุ่นสู่รุ่น โดยเชื่อว่าผีมดหมายถึงผีบรรพบุรุษผู้คอยดูแลลูกหลานฝ่ายพ่อ หรือสืบจากฝ่ายบิดา ส่วนผีเมงนั้นน่าจะเป็นบรรพชนฝ่ายหญิงหรือทางมารดา
มดนี้ มันถือว่าเป็นบรรพบุรุษปู่ย่าตายายมาแล้ว แล้วก็อันเป็นผีบริสุทธิ์ ที่ว่ามาฟ้อนมาลำนี่นะประเพณีดั้งเดิมของปู่ย่าตายายเปิ้นบรรพบุรุษของเปิ้นจะมีอย่างอี้มาแม่น้อยแผ่บารมี คือแม่ใสคือเจ้าตั้งหลายคืออยู่ดีมีสุขแผ่บารมีคือกัน
ซึ่งตามประเพณีและความเชื่อการฟ้อนผีมดผีเมงทางภาคเหนือ ผู้ที่อยู่ในเชื้อสายเดียวกันจะมาร่วมชุมนุมจัดงานขึ้น ชาวบ้านจะนำสิ่งของมาโฮมหรือมาร่วมกันทำบุญ โดยการฟ้อนจะฟ้อนในโรงพิธี หรือประลัมพิธีที่ชาวบ้านเรียกว่าผาม นับเป็นโอกาสของญาติพี่น้องที่แยกย้ายกันไปทำงานที่อื่น จะได้กลับมาพบปะเพื่อระลึกถึงบรรพบุรุษ ซึ่งการฟ้อนผีมดผีเมงทุกครั้ง บรรดาร่างทรง รวมทั้งคณะศรัทธาได้ร่วมกันจัดแต่งดา เครื่องเส้นไหว้ประกอบด้วย อาหารคาวหวาน เหล้าขาว ข้าวตอกดอกไม้ ธูปเทียน ขนม กล้วย อ้อย และมะพร้าวในการประกอบพิธี ซึ่งผีบรรพบุรุษของแต่ละตระกูลจะเข้าคนทรงที่เป็นลูกหลานในตระกูลของตน การเข้าทรงของผีมดไม่ยุ่งยาก พออธิษฐานเสร็จผีก็เข้าร่างทรง แต่สำหรับผีเมง คนทรงต้องห้อยโหนผ้าที่ห้อยไว้กลางประลัมพิธี เพื่อให้เกิดอาการมึนงง
รู้สึกดีใจเจ้าที่มีส่วนร่วมในงานนี้ เพราะว่าตั้งแต่ น้อยๆเราเห็นครั้งหนึ่งเจ้าแต่จากขั้นมาก็บ่ได้เห็นแหมพอเดี๋ยวนี้เราได้มาเป็นคนจัดคนทำก็เลยรู้ว่าประเพณีนี้น่าสืบทอดต่อไป
ปัจจุบันพิธีกรรมการฟ้อนผีมดผีเมงเริ่มเลือนหาย แต่ที่ตำบลม่วงคำ อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ยังคงสืบทอดต่อกันมา ซึ่งถือเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่แสดงออก เพื่อระลึกถึงบุญคุณบรรพบุรุษ นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างความรักความสามัคคี รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ผีที่ว่านี้เขาไม่น่ากลัวนะครับ
ไม่น่ากลัวแล้วแถมว่ามาดีคุ้มครองด้วยนะคะ
ใช่เพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเอง
นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆเป็นประเพณีท้องถิ่นที่นำมาฝากคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นบุญบั้งไฟหรือว่าประเพณีอะไรนะผีเมง
นะครับ ครับ ผีมังอะไรเนี่ย
ขออีกรอบได้ไหม
ผี
ไม่มั่นใจ
<laughs> เขาบอกว่าผีมงไอ้ยผีมด <laughs> ผีมดผีเมง
อ๋อโอเคค่ะแหมทบทวนหน่อยทำลืมเลย
เออ แม่ทำเอาเพี้ยนเลย
ทำเอาเพี้ยนเลยนะอ่ะถ้าเพี้ยนมากๆนะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมแล้วก็พี่เจี๊ยบไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเนี่ยยังมีเรื่องของภาพเป็นข่าวรวมไปถึงนี่แหละเมืองไทยด้วยจะพาไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวกลับมาติดตามค่ะ
อ่า ครับ ครับ